เอา เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยครับอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะครับ อยู่ในไหมครับ เอาชีวิตรอดเริ่มใหม่นะฮะ เริ่มใหม่หมดเลย เอาปิดทำไมวะ เริ่มเอาชีวิตรอดใหม่ เนาะ เราจะมาเริ่มเอาชีวิตรอดใหม่กันเอ้ยเอ้ยลงน้ำลงน้ำ ไปตัดไม้สร้างบ้านกันดีกว่าไป ไป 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 เราต้องไป ไป ไป ไปตัด ไป ตัดไปเรื่อยๆเลย ไป เริ่มใหม่หมดเลย ตัดโคตรนาน บอกตามจริงว่าตัดโคตรนาน เราจะมาเริ่มใหม่กัน เริ่มใหม่หมด เริ่มใหม่หมด เริ่มใหม่กันหมดเลยเด้อ จึ๊บ เรียบร้อย ตัดสองต้นพอ หาที่สร้างบ้านก่อน สร้างเนี้ย ไปสร้างบ้านเป็นสี่เหลี่ยม ไม่หิวอาหารเหรอวะ หิวอาหาร เป็นช่องหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาเกิน วางบล็อก วาง แล้วก็หุบ เอ้ย ติด ช่างมัน ช่างมัน ไหนวะเนี่ย ขอปิด ขอปิดซอมบี้ก่อนนะเฮ้ย โอ้ ขุดแม่งโคตรช้าเลย อย่าที บอกว่าอย่าช้า เร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ยเฮ้ย สร้างไอ้นี่ ไอ้หนึ่ง วาง ตรงนี้ แล้วก็คราฟ แล้วก็คราฟ คราฟด้วยที่พรวนดิน เติร์ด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  ไปขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆ เราต้องขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆนะเฮ้ย ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆ เดี๋ยว ขุดอีก อันนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบปะ ตือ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  ใครตายวะ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เสียง ฉันตกใจหมดเสียงตื้อดื้อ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  เอาคาบดิ ใครตายวะ ช่างมันฮะ อย่าไปสนใจอะไรมากเลย ตายก็ช่างมัน แป๊บแป๊บนะแป๊บนะ ช่างเถอะไปเถอะไปตัดไม้กัน ต้อง ตาตาดา ตา เพลงงานศพ เพลงงานไม่สนใจและใส่ใจอะไรมากเลย ขุดต่อไป เรามีหน้าที่ขุด เราก็ต้องขุด เสียงมันเข้าลำโพงอ่ะ กลัวเสียงมันเข้าลำโพงเนี่ย เสียงเข้าลำโพงแบบเศร้าเพลงอ่ะ ตื้อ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  ตื้อโอ๊ย อุ้ยพุ โอ้โห มายิ่งใหญ่อลังการในบ้าน โอ้ตกใจเลยอะเมื่อกี้สะดุ้ง สะดุ้งเลย แป๊บแป๊บนะแป๊บแป๊บแป๊บ อ่อน ได้ไง ตาย ปฏิโถเอ้ย คิดอะไร ที่ไหนได้คนตายนี่เอง มีคนตายฮะไม่ต้องไปสนใจ นี่ไงว่าละ คนตาย ปะ เราทำต่อเราเล่นต่อเล่นต่อเลยเรามีหน้าที่เล่น ไม้หมดเว้ยติด ไปตัดไม้ตัดไม้ รำคาญเสียงว่ะ ปะขุดต่อปะอุ้ยไม้เต็มเลย เก็บเก็บเก็บ ไม้มีต้อง ปุ เนี่ยแย่ เฮ้ยเจอฟักทอง เฮ้ยเจอเจออะไรวะแตงโมเออเจอแตงโม เจอแตงโมเว้ย เอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเจอแตงโม ว้าว ว้าวว้าว my god oh my god เอ้ย มาถึง part แรกก็เจอแตงโมเลย วิติดของได้ของ มีแตงโมเว้ยเอ้ยเปิดมาซอมบี้ยังวะ ไปไปไป ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆโอ้ โอ้ อุ้ย สะดุ้ง <laughs> โอ้ยสะดุ้งตกใจเมื่อกี้แบบ โทรศัพท์เกือบหลุดมือ เอว่า เมื่อกี้โทรศัพท์เกือบหลุดมือ เอาซะตกใจเลย โทรศัพท์เกือบหลุดมือ บ้านจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร บ้านบ้านจ๋า อุ๊ย อะไรอีกเนี่ยตกใจเอาไม่ตายวะตก ไม่นี่ไม่โดน ตายเหอะ ตายเหอะหมูเนาะเอออุ้ยกระตุกจังวะ ไปครับต่อ ครับไม่ต้องหมดก็ได้ อ่ะหมดอ้าวชิบหาย เฮ้ย สิบหกบล็อกให้หมดเลยจังวะ หนึ่งสองเฮ้ยหมดแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยเกือบโดน เตอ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  เตอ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  ตัดไม้ถางป่าถางป่า เฮ้ยค้าง เออหายละ เมื่อกี้ค้างไอ้ห่า เออ เฮ้ย อะไรกำลังเล่นอยู่เลยอะ ไม่ครับเอ้ยไม่ครับ อืมอ้าวมืด ไอ้ชิบหาย เด้งหลุดก็ไม่บอก ตกใจหลุด กลับบ้านดีฝ่า กลับบ้านดี ฟีดเฮ้ย มืดแล้วว่า โอ้ยกินเยอะ อุ้ยเจอแกะ แกะสักสามตัว เจอแค่สองตัวเอง นอนตื่นเช้ามา คนจะนอนนะเฮ้ย เอาแกะอีกตัวหนึ่งหายเอานี่ ว่าแกะหายไปไหน อีกตัวหนึ่ง ว่าเจอแกะ ลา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  นี่โจ๊ะ เป็นไง โจ๊ะโจ๊ะนี่ครบสามตัว กลับบ้าน เว้ยรูนี่หว่าลืมไป นอนก่อนนอนก่อน เวีย ไปทำบ้านต่อ บ้านยังไม่ เลย เสร็จแล้วบ้านเรา เออ แต่กระตุกดิเดี๋ยวก็หลุดอะ ตุกสิเดี๋ยวมันหลุดไม่เอานะเพื่อน เดี๋ยวมันหลุดเอา เดี๋ยวมันจะหลุดนะเฮ้ย หนึ่งสองสาม พออีกอันหนึ่ง หนึ่ง เป็นสี่นะหนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สาม ไปตัดไม้เพิ่มกันดีกว่า เอาละฮะถ้าคลิปนี้เอาละฮะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด ซับสไครบ์ ฮะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคป่ะ ถ้าชอบมากก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กดทุกอย่างเลย นะคอมเมนต์ด้วย อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์นะ บ๊ายบาย ชอบเล่นว่ะ